สวัสดีค่ะ มาต่อเรื่องที่ดินกันต่อนะคะอ่าเรื่องงานขายที่ดิน การรวมแปลงที่ดินนะคะ ถ้า ถ้าใครที่จะมาเป็นนายหน้า มือใหม่ๆเนี่ย มือใหม่ๆเลยเนี่ยคือแรกๆเลยเอาเล่าเรื่องของตัวเองแรกๆเลยเนี่ยถามว่าแรกๆอ่ะดูรูปแปลงรูปโฉนดอ่ะอ่า ทิศตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้ติดอะไรเนี่ยถนนสาธารณะครุฑเนี่ยครุฑแดงครุฑเขียวครุฑดำคืออะไร ใบสคสปกใบพปทคืออะไรนะ เราก็ต้องรู้ก่อนและใบสปกสปก อ่านสสามกนสสามขเนี่ยเวลาจะซื้อจะขายกันเนี่ย มันมันมันเป็นแบบไหนมันก็ไม่ใช่ว่ามาวิ่งแรกๆเราจะรู้จักทุกใบนะคะเราจะรู้จักทุกใบนะคะก็ค่อยๆรู้ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์มาแล้วก็ ยังมีที่ราชพัสดุอีกนะคะเป็นยังไงแล้วก็มีที่งอกที่งอกริมตลิ่งอีกบางบางแปลงที่ซื้อขายกันบางแปลงก็ยังเห็นมีปัญหากันนะก่อนหน้าเนอะนะก็อันนี้คือพูดถึงประสบการณ์ที่ที่ได้รู้มานะไม่ได้ว่าบางแปลงเราก็ไม่ได้ว่าเจอเจอจริงเจอของจริงนะ บางทีที่สปกเนี่ยบางคนเขาก็มาซื้อมาซื้อโดยที่บางครั้งเขาก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเนี่ยในในในแง่ของกฎหมายมันก็มีอยู่นะคะว่ามันมอบโอนกันได้เฉพาะเฉพาะเครือญาติเครือญาตินะครอบครองได้คนละไม่เกินห้าสิบไร่ก็ว่ากันไปแต่ว่ามันก็กฎหมายมันก็คือกฎหมายเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มา อ่าไม่ได้มาบังคับอะไรกันขนาดนั้นนะคะบางคนก็มันก็มีการ ที่ว่าจะจะซื้อขายกันได้มันก็มันเป็นอะไรที่ว่า มันยืดหยุ่นได้อะมันยืดหยุ่นได้เนาะเอกสารเอกสารต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นโฉนดยังเป็นโฉนดเนี่ยถ้าเราไปทำสัญญากับใครแล้วเป็นการมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนเราเนี่ย โอ้เรื่องใหญ่หลายหลายหลายปัญหาตามมาก็คือเรื่องใหญ่เลยแหละเรื่องใหญ่ยังมาเรื่องใหญ่เลยนะคะการมอบอำนาจที่ไปจัดการเรื่องที่ดินเนี่ย ก็มีปัญหาที่ว่ามาปรึกษามาถามเหมือนกันบางคนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยมอบให้นายหน้าไปจัดการก็ เนื้อหาต่างๆจริงๆแล้วถ้าเป็นคนอายุมากๆอย่างเราเนี่ยถ้าจะอ่านหนังสือเราก็ต้องใส่แว่นนะบางเนื้อหามันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ต้องใส่แว่นแล้วก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจบางคนก็ ไว้ใจไว้ใจนายหน้าให้จัดการแทนทั้งหมด ก็เสีย มันก็เป็นอะไรที่ว่าถ้าเจอในหน้าที่ดีก็ดีไปถ้าไปเจอในหน้าที่ ไม่ค่อยมีความซื่อตรงเท่าไหร่ก็น่าสงสารนะคะ บางคนอ่ะมาก็มีที่ดินเยอะแต่ว่าก็คือไว้ใจไว้ไว้ใจนายหน้าก็เสียหายกันไปก็มี อันนี้ก็คือประสบการณ์นะคะ ก็เพื่อนนายหน้าที่ว่าเขาเป็นลุงที่เขาเล่าให้ฟังโน่นเนี่ยเราก็ฟังมาเราก็เป็นเด็กรุ่นหลังเนอะถ้าเทียบกับลุงที่วิ่งที่ด้วยกันเขาอายุเจ็ดจะเจ็ดเจ็ดสิบกว่าจะแปดสิบแล้วเขาก็เล่ามาคือมันมีทุกรูปแบบนะคะมันมีทุกรูปแบบนะว่าประสบการณ์อย่างสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ต้องทำหนังสือสัญญาอะไรกันเยอะ ว่าเขาจะรักษาสัจจะวาจาก็คือคำพูดกันจะเป็นส่วนใหญ่ ถ้ามอบหมายให้เราขายแล้วเนี่ยเขาคือให้เราขาย เวลามีอะไรเขาก็จะถามเราโน่นนี่นั่นเขาจะไม่เขาจะไม่ เขาจะไม่โดดข้าม แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะมาเล่าถึงประสบการณ์เรื่องการทำทำขายฝาก แล้วก็เรื่องการทำซื้อซื้อที่ดิน บางครั้งคนซื้อเขาก็ เขาก็กลัวกลัวนายหน้าจะมาบวกราคาเยอะ เวลาเราพาเขาไปคุยกับเจ้าของที่จริงๆอ่ะวันวันที่เราพาไปก็ทำเป็นเหมือนซื้อขายไม่สำเร็จ ไม่อยากได้และนู่นนี่นั่น พอตอนหลังเป็นไงคะ ก็ไปแอบซื้อกันเอง เจอกับตัวเองมาแล้วนะคะ <laughs> ชี้โพรงให้กระรอกแล้วกระรอกเขาก็เข้าโพรงได้เขาก็เขาก็ไม่สนใจเราแล้วก็มีนะคะ ก็มีนะคะ มันมีมันมีเหตุการณ์ยังไงคะ อันนี้เรื่องนี้มันสั้นๆเล่าไปเลยว่าเราพาที่นะจริงๆถ้าไม่ใช่คนพื้นที่เนี่ยมันไม่สามารถที่เขาบอกว่าเขาขับรถเล่นไปเรื่อยๆเขาก็เจอ จะเจอได้อย่างไรนะคะ ในเมื่อเจ้าของเขาไม่ได้ปักป้าย มีที่แปลงนั้นก็มีมีเราเนี่ยปักหมุดไปให้ ปักหมุดไว้แล้วก็พาเขาเข้าไปดูเสร็จแล้วเข้าไปซื้อขายกันเอง <laughs> ก็มันก็มีนะคนคนขายเขาก็อยากจะเอาค่านายหน้าไปไปเป็นส่วนลดอ่าคนซื้อเขาอยากเอาค่านายหน้าที่จะมาให้เราเนี่ยมาเป็นส่วนลดไปขอลดเขาก็ไปดีลกันเองเขาก็เนี่ยลดให้ฉันอีกนิดนึงอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องมาเนี่ยซื้อเองไม่ต้องผ่านใครไม่ต้องจ่ายค่าคนคนซื้อก็อยากซื้อได้ถูกแหละมันเป็นปกติ แต่การไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันมันก็ต้องมีขอบเขตนะคะงานซื้องานขายก็เรียกว่าธุรกิจก็คือธุรกิจ นะคะ